สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในคาบที่ 2 กับ KruBeamberrer เหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงบ้างกับคาบที่ 1 ของเรา ได้ไปทบทวนคูณหารมาเหมือนเดิมไหมคะ อ่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าคาบที่ 1 ของเราใช้คูณแล้วก็หารเยอะมากๆเลยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเหมือนเดิมค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ ในคาบที่ 2 และคาบถัดๆไปครูก็ยังเน้นเหมือนเดิมว่าคูณแล้วก็หารก็ยังสำคัญอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่ยังไม่แม่นอย่าลืมไปทวนด้วยนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยเราจะมาดูว่าวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรครูอยากจะทวนนิยามความหมายของการคูณแล้วก็การหารก่อนละกันนะคะ ถ้าเป็นการคูณความหมายคืออะไรนะจำได้เปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันคือการทำไมคะ เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเท่ากันนะคะ ย้ำนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเท่ากันถูกไหม แต่ถ้าเป็นการหารจะตรงข้ามกันนะคะ คือมันมีก้อนหนึ่งเป็นก้อนหนึ่งแล้วเราต้องการที่จะแบ่งก้อนนั้นเป็นเท่าเท่าเป็นส่วนที่เท่าเท่ากันนะคะ อย่างเช่นเราจะแบ่ง 6 เป็นทีละ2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 แบบนี้ค่ะ ดูว่าจะได้ทั้งหมด กี่ส่วน ประมาณนี้ โอเคนะ เอาใหม่นะ ถ้าเป็นการคูณเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากันนะคะ แต่ถ้าเป็นการหารคือการแบ่งอย่างเท่าเท่ากัน เป็นการลดอย่างเท่าเท่ากันประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเราทวนเนื้อหาเกี่ยวกับนิยามการคูณการหารเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเข้าเนื้อหาในวันนี้ค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวประกอบนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะมาดูว่าตัวประกอบมีความหมายว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะปิดหน้าครูก่อนนะ โอเค มาค่ะ อันนี้ถ้าได้ยินเสียงครูไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ ครูอัดตอนฝนตกพอดี <laughs> ฝนตกอ่ะ แต่ก็จะพยายามเร่งเสียงให้เต็มที่นะคะอ่ะตัวประกอบนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าตัวประกอบมีความหมายว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ดูสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ในกล่องสีชมพูเลยค่ะ เราบอกว่าขุนเนี่ยมีลูกอมอ่ะ6เม็ดเลย ต้องการที่จะจัดลูกอมเนี่ยแบ่งเป็นกองกองละเท่าเท่ากัน ขุนจัดลูกอมได้กองละกี่เม็ด เห็น keyword ไหม ในสถานการณ์นี้มี keyword อะไรอยู่ มันอาจจะไม่ได้แบบ keyword เป๊ะๆอะแต่มันมีชัดๆเลยอะเนี่ย กองละเท่าเท่ากันอะ ขุนน่ะมี6เม็ด จัดเป็นกองเล็กๆ อาจจะเล็กก็ได้หรือใหญ่ก็ได้อะ จัดเป็นกองเล็กๆใหญ่ๆ กองละเท่าเท่ากัน ขุนจะจัดลูกอมได้กองละกี่เม็ด ครูก็ต้องถามต่อ นักเรียนจ๋า ลูกอม6เม็ดที่จะจัดออกเป็นกองเนี่ย กองละเท่าเท่ากันเนี่ย มันสามารถแบ่งเป็น1กองเนี่ยได้เท่าไหร่บ้าง กองละเท่าเท่ากันได้กองหนึ่งมีกี่อันบ้าง เอ๊ะกองละ1ได้ไหมแล้วถ้าแบ่งเป็นกองละ1แล้วได้ทั้งหมดกี่กอง กองละ2ได้ไหม แล้วถ้าเป็น2กองละ2ได้ทั้งหมดกี่กองให้นักเรียนใช้เวลาครูให้ครูค่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง ขอโทษด้วยนะลิ้นพันตื่นเต้นและลิ้นพัน <laughs> อ่ะให้เวลาคิดนะคะแป๊บหนึ่ง พอได้ไหมเริ่มต้นจากอันแรกก่อน ถ้าเรามีลูกอม6เม็ดใช่ไหมคะแบ่งออกเป็นกองละ1ก่อนไหม กองละ1เม็ดนักเรียนคิดว่าจะแบ่งได้ไหมคะกองละ1เม็ด กองละ1เม็ดก็กองที่1กองที่2กองที่3 4 5 6ถูกไหมคะแสดงว่ามันมีทั้งหมดได้ทั้งหมดกี่กองคะ ได้ทั้งหมด6กอง เก่งมาก ต่อไปถ้ากองละ1เม็ดแล้วต่อไปถัดจาก1เม็ดแล้วเป็นกองละเท่าไหร่ดีคะ กองละ2เม็ดได้ไหม นี่กองละ2เม็ดมัดอยู่ด้วยกัน กองละ2เม็ด กองละ2เม็ดได้ทั้งหมดกี่กองคะ3กองทำไมถึงได้3กองล่ะอ้าวก็มันมีแค่6เม็ดอะก็เลยได้แค่3กองถูกไหมคะ ต่อไปกองละเท่าไหร่อีก กองละ3เม็ดได้ไหม กองละ3เม็ด ถ้าเป็นกองละ3เม็ดแบบนี้ได้ทั้งหมด2กอง กองละ4เม็ดได้ไหมคะ ปัญหามันจะเกิดขึ้นเพราะว่า พอเรามาเป็น4เม็ดปุ๊บมันจะเหลือเศษอะไรคะ มันจะเหลือเศษ2อ่ะมันไม่ครบเพราะฉะนั้นใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ แสดงว่าต่อไปต้องกองเท่าไหร่ มีเสียงมาแล้วครูรู้เสียงมาจากในใจนักเรียนกองละ6เม็ด เอาสิ ใครไม่รู้ใจนักเรียนครูรู้ใจนักเรียนนะจ๊ะ <laughs> เล่นคนเดียวก็เล่นได้อะกองละ6เม็ดค่ะ1 2 3 4 5 6กองละ6เม็ดได้ทั้งหมดกี่กองคะ1กอง ถูกไหมคะ นักเรียนจ๋า การที่ครูไฮไลท์คำว่ากองละเท่าเท่ากันเนี่ยค่ะ มี 6 เม็ดแบ่งเป็นกองกองละเท่าเท่ากัน มันคือการเอามาทำอะไรคะจำได้ไหมนิยามที่ครูทวนไปตั้งแต่ต้นคาบไปเลย มันคือการนำไป หารค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าครูจัดรูปใหม่ มันจะเป็นการเขียนว่ายังไง อย่างเช่น เรามี 6 เม็ดใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นกองละ 1 เม็ด นั่นก็คือ 6 หารด้วย 1 ถูกไหมคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 6 ต่อไป 6 หารด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 3 6 หารด้วย 3 มีค่าเท่ากับ 2 และสุดท้าย 6 หารด้วย 6 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยค่ะ มันก็คือตัวที่อะไรที่เราต้องการที่จะแบ่งใช่ไหมคะว่ากองละกี่เม็ด กอง ละ กี่เม็ด และผลลัพธ์ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น จำนวน กอง ถูกไหมคะ เป็นจำนวนกอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้นะคะ ที่ครูวงไว้เนี่ยค่ะ มีความหมายทางคณิตศาสตร์ด้วยนะ ดูนะ 6 หารด้วย 1 ลงตัว 6 หารด้วย 2 ลงตัว 6 หารด้วย 3 ลงตัว 6 หารด้วย 6 ลงตัวใช่ไหมคะ ในทางคณิตศาสตร์อะค่ะ ตัวที่นำไปหาร แล้วมันหารลงตัว เราจะเรียกจำนวนเหล่านี้นะคะว่า ตัวประกอบนั่นเอง เอาใหม่นะ เดี๋ยวนักเรียนดูที่หน้านี้ใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูขออันนี้ก่อน นี่ไฮเทคปะล่ะ เดี๋ยวลบก่อน <laughs> เมื่อกี้เราบอกว่าตัวพวกนี้ใช่ไหมคะ ในทางคณิตศาสตร์ ตัวพวกนี้ก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะเรียกจำนวนพวกนี้ตอนที่หนูอยู่ป.4 อะค่ะ เราจะเรียกจำนวนพวกนี้ว่า ตัวหาร ก็คือ1เนี่ย2 3 แล้วก็6เนี่ยเป็นตัวหาร ของ6นั่นเอง ถูกไหมคะ เพราะมันหารแล้วมันลงตัว แต่ต่อไปอ่ะ เราอาจจะเปลี่ยนชื่อนะคะ จากตัวหารเปลี่ยนเป็น คำว่า ตัวประกอบก็ได้ค่ะ โอเคไหมคะ พูดง่ายๆก็คือ นักเรียนดูตรงนี้นะจดตามตรงนี้นะคะเราบอกว่า จำนวนนับ ที่ หาร 6 ลงตัว คือมีอะไรบ้างนะคะ1 2 3และ6ถูกไหมคะที่เรานั่งทำไปเมื่อกี้1 2 3แล้วก็6ใช่ไหมคะซึ่งเราเนี่ยค่ะเรียกจำนวนเหล่านี้ ตัวที่หาร6ลงตัวเนี่ยค่ะ ว่า ตัวประกอบ ตัวประกอบไม่พอนะ ต้องเป็นตัวประกอบของ6ด้วย หรือจะพูดง่ายๆก็คือ จำนวนนับที่หารจำนวนนั้นลงตัวเราจะเรียกตัวนั้นนะคะว่าตัวประกอบนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นครูถามต่อนักเรียนจ๋าแล้ว4กับ5เป็นตัวประกอบ ของ6หรือเปล่า เราก็ต้องย้อนกลับ ตัวประกอบนี่จะเป็นได้ต้องทำอะไรต้องทำไมนะ ต้องหารลงตัว ต้องหารลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า4กับ5เนี่ยมันหาร6ลงไหมถูกปะคะสรุปว่า4กับ5หาร6ลงไหมเอ่ย ไม่ลงแสดงว่า4กับ5เป็นตัวประกอบของ6ไหมคะ ไม่เป็นเด็ดขาดง่ายไหม ง่ายๆเลยสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะว่าถ้าเราจะเช็คว่าเป็นตัวประกอบหรือเปล่าก็ให้ดูว่าตัวนั้นมันหารลงตัวหรือเปล่านั่นเองถ้าหารลงก็สรุปได้ว่า เป็นตัวประกอบแต่ถ้าหารไม่ลงก็เป็น จำนวนอื่นที่ไม่ใช่ตัวประกอบของ6นั่นเอง โอเคไหมคะ ครูผ่านอันนี้นะนี่นะคะสรุปให้ ฟังตัวประกอบของจำนวนนับนะคะคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนักเรียนลืมหรือยังจำนวนนับมีความหมายว่าอะไร เปลี่ยนสีดีกว่า ชุบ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  จำนวนนับนะคะตัวที่มันนับได้อะค่ะนักเรียนจำนวนที่เราเริ่มนับได้เราก็เริ่มนับจากเลขอะไรคะ นับจาก1ถูกป่ะ1 2 3 4ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมคะจนถึง100 ล้านอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นจำนวนที่เราสามารถนับได้แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในการนับถูกไหมล่ะแต่มันก็สามารถนับได้เพราะฉะนั้นครูทวนนะจำนวนนับคือตั้งแต่1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะคะพูดง่ายๆคือตัวประกอบของจำนวนนับ นั้นคือจำนวนที่หารจำนวนนับตัวนั้นลงตัวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่1กันนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะ จงหาตัวประกอบทั้งหมดของ12พูดง่ายๆ ตัวประกอบคือจำนวนที่ทำไมนะ หารลง หามาซิว่าตัวไหนที่หาร12แล้วมันลงตัวหาให้หมดทุกตัวด้วยนะคะเพราะเขาบอกให้หาตัวประกอบทั้งหมดเริ่มจากตัวแรกง่ายๆเลยคือตัวอะไรคะนักเรียน อันนี้วิธีทำ ชึบเราบอกว่าตัวแรกคืออะไรนะ1ถูกไหมเราก็มาเลย เนื่องจาก12หารด้วย1เท่ากับ12ข้อที่1ขอละเอียดนิดนึงนะคะข้อต่อไปเดี๋ยวครูย่อให้ค่ะต่อไป12หารด้วย1เท่ากับ12หารลงตัวต่อไปตัวอะไรคะ12หารด้วย2เท่ากับ6เนาะต่อไปค่ะ12หารด้วยอะไรเอ่ย3มีค่าเท่ากับ4นะคะต่อค่ะ12หารด้วย4แล้วก็ดูต่อว่า4คูณอะไรได้12ใช่ปะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 5ได้ไหม5ไม่ได้เนาะเพราะ5มันจะหาตัวที่ลงท้ายด้วยอะไรลงคะ0กับ5ลงเท่านั้นต่อไปค่ะ6ได้ไหม6 1 6 6 2 12หมดยัง อย่าลืมอะไรเด็ดขาด ตัวมันเอง12หารด้วย12ได้1เพราะ12 1 12ถูกไหมคะหมดยัง เนี่ยหมดแล้วไม่มีแล้วถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเป็น13 14 15มันก็จะเกิน12ไปมันก็จะหารไม่ลงนั่นเองโอเคเนาะ อย่าลืมนะคะถ้าเราจะดูตัวประกอบของ12ใช่ไหมคะเริ่มนับดูจาก1จนถึงตัวมันเองห้ามเกินไปกว่านี้นะเพราะมันจะมากไปกว่านั้นมันจะหารไม่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยมาตอบว่า เราก็จะตอบ1 2 3 4 6และ12นั่นเองนี่คือตัวประกอบของ12ทั้งหมดค่ะ ครูให้เวลาหนูจดก่อน แป๊บนึง หรือจะหยุดคลิปก่อนก็ได้นะคะ นักเรียนจ๋า ครูจะให้หนูสังเกต ตัวนี้นิดนึง นักเรียน เริ่มจากตัวนี้ก่อน12หารด้วย1ได้เท่าไหร่นะ12 1 12ต่อไปแล้ว12 2อ่ะ12หารด้วย2เป็น6ใช่ป่ะ12หารด้วย3ได้4 12หารด้วย4ได้3 12หารด้วย6ได้2 12หารด้วย12ได้1เห็นเลขเปล่าเลขมันวนๆไหม มันวนๆไหม เพราะอะไรคะ เนี่ย มันวนๆไหม เห็นไหม มันทำไมเอ่ย ที่ครูลากลูกศรไปมันทำไมคะ มันคูณกันแล้วมันได้12พอดีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเขียนใหม่ นะคะ เริ่มจากตรงนี้ข้อสังเกตของเราตัวแรก นี่เลย อ้าว 4คูณ3ได้12ต่อไป6คูณ2ได้12และสุดท้าย12คูณ1เท่ากับ12จำนวนเหล่านี้เนี่ยค่ะ1 3 1 2 3 4 6และ12เป็นตัวประกอบทั้งหมดเลย คือบางครั้งอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องดูว่า ต้องเช็คว่าเฮ้ยมันหารลงหรืออะไรเราอาจจะเช็คจากการที่เริ่มจากตัวแรก1 1จับคู่เห็นไหมคะ1จับคู่กับ12เพราะว่า1คูณ12ได้12พอเราได้แล้วอ่ะ1จับคู่12ถูกไหม ต่อไป เรารู้ต่อไปเป็น2เราก็มาอ๋อ2 2คู่อะไรเราได้12 2คูณ6ก็จับถัดไปต่อ ต่อไป2แล้วถัดไปเป็น3เราก็ดู3คูณอะไรได้12 3 4 12แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต่อไปเราอาจจะใช้วิธีนี้นะคะในการทำ นั่นก็คือการจับคู่นั่นเอง จับคู่การคูณ นะคะ เริ่มจากที่1เสมอนะคะ1และตัวมันเองแล้วค่อยๆไล่ไปไล่ๆไปจากหัวไปท้ายนะคะ นี่นะหัวไปท้ายแล้วค่อยไล่มาแล้วค่อยไล่มา โอเคนะ สรุปอีกรอบหนึ่งในการหาตัวประกอบนะคะต่อไปเราจะใช้วิธีการจับคู่การคูณเริ่มจากตัวที่1 1คู่อะไรได้12ต่อไปถัดจาก1ก็2 2คู่อะไรได้12ก็2คู่6แล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนครบ ต่อนะตัวอย่างที่2เราจะลองใช้วิธีการจับคู่การคูณดูนะคะหรือมา ข้อที่2ค่ะจงหาตัวประกอบทั้งหมดของ36มา ง่ายๆเหมือนเดิมเดี๋ยวข้อนี้ครูสอนก่อนแล้วข้อถัดไปจะให้ทำเองแล้วนะ เริ่มตัวแรกคืออะไรคะนี่เสมอเลยต้องมีตัวเลขนั้นคือ1ค่ะ1คู่กับอะไรได้36 ก็36ไง ถูกไหม ต่อไปค่ะตัวนี้เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่ ถ้าเป็นจำนวนคู่อะไรหารลงแน่ๆ2ถูกไหม เพราะฉะนั้นมาเลย2แล้ว2คูณอะไรได้36เราท่องแค่2 12เป็น24ใช่ไหมคะก็เหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วดูว่า2คูณอะไรได้36เราก็ใช้วิธีการ หารนั่นเอง36ตั้งแล้วหารสั้นด้วย2เพื่อที่จะดูว่าคู่มันมีค่าเท่าไหร่ถูกไหมคะก็มาเริ่มจากซ้ายไปขวา2อะไรได้3 2 1 2เหลือเศษ1ก้อนนี้กลายเป็น18 2อะไรโทษค่ะกลายเป็น16 2อะไรได้16 2 8 16แสดงว่า2ก็จะคู่กับ18นั่นเอง โอเคนะต่อไปค่ะได้1ได้2แล้วถัดไปเป็นเลข3ลองดู3 3อะไรได้36จะใช้วิธีการท่องก็ได้ใช้การหารก็ได้นะคะลองนั่งทำก่อนค่ะ พอนักเรียนลองทำแล้วเดี๋ยวนักเรียนลองหาดูเรื่อยๆนะ3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้6 3 2 6ก็กลายเป็นว่า3คู่กับ12นะคะต่อไปตัวอะไรดีคะถัดจาก3 4ไหมลอง4ยังอย่าข้ามนะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36แสดงว่า4คู่กับ9โอเคป่ะและสุดท้ายค่ะ5ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมเพราะ5ได้เฉพาะลงท้าย0กับ5 6 6ลองยัง6อะไรได้3 6 6 6 36อ้าว6 6 36เขียนเบิ้ลเหรอนักเรียนจ๋าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการคูณด้วยตัวเลขเดิม6 6 36เรานับเพียงแค่1ตัวเลยค่ะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เราก็จะได้จับคู่แล้วนะคะลองดูนะ1คู่36ใช่ไหมคะ2คู่18 3คู่12 4คู่9และตัวที่เหลือ6ก็คือคูณกับตัวมันเอง6 6 36นั่นเอง วิธีนี้ก็จะทำให้เราง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่จำนวนเหล่านี้นะคะก็จะเป็นตัวประกอบทั้งหมดของ36นั่นเอง ก็มา ตอบ ง่ายไหม ไม่ยากนะ 1 2 3 4 6 9 12 18 และตัวสุดท้ายอะค่ะ เราจะคั่นด้วยคำว่าและเสมอ และ 36 เพราะว่าและเนี่ยมันจะมาท้ายตัวก่อนหน้าตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ นักเรียนที่จดอยู่นะคะ ก็ หยุดคลิปแล้วก็นั่งทำก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปข้อถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองทำเองก่อน ครูจะให้เวลามา1นาทีนะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะ1นาทีจ้า เดี๋ยวครูมีซาวให้นิดหน่อย ดูนักเรียนได้ยินไหม จะได้มีแบบกำลังใจในการทำงานนะคะนักเรียน ไง สรุปคือไม่มีเสียงเข้า แต่คือ inner ครูมานี่คือฮาเลยนะ <laughs> จบเลย 30 วินาทีนะคะนักเรียน อีก10วินาทีสุดท้ายค่ะ น่าจะได้แล้วไหม อ่ะ โอเค โอเค ได้ไหม น่าจะได้แล้วไหม น่าจะได้แล้วเนาะ มา เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะ มาดูว่าคนที่ทำไปแล้วนะคะ จะถูกหรือเปล่า มา เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวประกอบทั้งหมดของ 42 นะคะ คือตัวที่หารมันลงเนาะ แต่เราจะไม่ใช้วิธีการหารใช่ไหม แต่เรารู้นะ เราต้องรู้นะว่ามันคือหารไม่ได้ลงตัวนะคะ แต่เราใช้วิธีการจับคู่การ คูณนะ เริ่มตัวแรกคือ 1 แน่นอน มาเลย 1 ต้องมา 1 คู่กับ ตัวมันเองค่ะ ไม่รู้จะเว้นสเปซขนาดไหนนะคะ เว้นเยอะๆไว้ก่อน <laughs> ที่เยอะต่อไปค่ะ42เป็นจำนวน คู่ค่ะเป็นจำนวนคู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอะไรหารลงตัวนะคะ2หารลงแน่ๆจะดูได้ยังไงว่า2คู่กับอะไรได้42 2คูณอะไรได้42แล้วก็เอาอะไรคะ เอามา หารเหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนสีแดงแล้วกันนะคะ42ตั้งถูกไหมคะแล้วหารด้วย2 2อะไรได้4 2 2 4ลงตัวไม่มีเศษนะคะเพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็คือ2หารด้วย2เลย2อะไรได้2 2 1 2นะคะ ก็จะเป็น21นั่นก็คือ2คู่กับ21นั่นเองนะคะ ต่อไป ถัดจาก2แล้วอะไรต่อดี ลอง3ยังถ้ายังลองดูนะคะ3อะไรได้4 3 1 3ต่อไปเหลือเศษอะไรคะ เศษ1เอาเศษไปตรงนี้กลายเป็น12ค่ะ3อะไรได้12 3 4 12ถูกใจเปล่าถูกเปล่า โอเคอยู่ที่บ้านแล้วนะเนี่ยตอนนี้ทำถูกอ่ะ <laughs> เอาลืมเขียนนี่โถเอ้ย <laughs> ต่อไปค่ะลองดู4อย่าง ลองดูนะคะ4ถ้าสมมติว่าเราลองท่องดูได้นะคะ40เป็น40 41เป็น44มันเกินนะคะไม่ลง42เพราะฉะนั้น4ไม่เอา5เอาไหม5ไม่เอานะคะเพราะลงท้ายด้วย2ไม่ใช่0กับ5ต่อไปแม่6 6ไปย่างลองท่องสิ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42นะคะ6 7 42แล้วก็มาเป็น6 7 42วันนี้นะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ตัวเลขตรงนี้ค่ะที่เราได้มามันติดกันเลยคือมันห่างกันแค่1เพราะฉะนั้นอะจำเป็นต้องคิดต่อไหม ไม่ต้องแล้วค่ะเพราะมันเป็นตัวที่ติดกันแล้วถือว่าเฮ้ยเนี่ยตัวประกอบครบแล้ว นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสรุปนะคะว่าตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยของ42นะคะก็คือ1 2 3 6 7 14 21และ42นั่นเองนะคะนักเรียน คนที่ทำถูกต้องนะคะ ปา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 เก่งมากแต่คนที่ยังผิดอยู่นะคะอาจจะผิดด้วยอะไรครูก็ไม่ทราบแต่ว่านักเรียนสิ่งที่หนูผิดอะค่ะให้หนูเนี่ยสังเกตตัวเองแล้วเอาจุดนั้นอะไประวังต่อไปอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยผิดเรื่องการหารก็ต้องระวัง ถ้าสมมติบางคนไม่รอบคอบอย่างเช่นแบบข้ามเลข3ไปอย่างเงี้ยก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะโอเคไหม อันนี้นะคะครูฝากนักเรียนเป็นการบ้านสักนิดนึงนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน2ข้อใหญ่นะคะไม่ได้ยากเลยค่ะง่ายๆนะคะอันนี้เป็น homework นะคะคือทุกๆวันนะคะครูพยายามที่จะให้นักเรียนมีการบ้านนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าครูสัญญาว่าจะไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นพยายามทำนะทำด้วยตัวเองนะคะข้อไหนที่สงสัยทักมาถามได้เลยครูตอบเลยถ้าครูว่างครูตอบตอนนั้นเลยแต่ถ้าไม่ตอบตอนนั้นก็คือไม่ว่างนั่นแหละ <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะจงตอบคำถามใช่ไหมคะข้อ1ข้อ1ย่อยก็คือตัวประกอบทั้งหมดของ34มีอะไรบ้างนะคะก็ลองหาดูทำเหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลยนะคะแล้วก็ข้อที่2 9เป็นตัวประกอบของ45ไหมเพราะอะไรข้อที่31เป็นตัวประกอบของ111ไหมเพราะอะไรอะไรเงี้ยลองไปทำดูนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวครูทวนก่อนนะคะก่อนที่จะเลิกคาบในวันนี้ว่าวันนี้เรียนอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้เราดูเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับค่ะตัวประกอบพูดง่ายๆคือเช็คว่าเป็นตัวประกอบไหมดูว่ามันหารลงไหม นั่นเองอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เอ้ยนักเรียน9เนี่ยเป็น ตัวประกอบครูขอย่อนะคะของ40ไหม เราก็เช็คว่า9มันหาร40ลงหรือเปล่าแค่นั้นเอง9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6 9 5 45ไม่ลงก็แสดงว่า9ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ40นั่นเองเพราะว่าตามนิยามของตัวประกอบแล้วคือการที่มันหารแล้วมันลงตัวนั่นเองโอเคไหมคะส่วนการหาตัวประกอบทั้งหมดก็เหมือนเดิมค่ะใช้การจับคู่นะคะเริ่มจาก1ก่อนทุกครั้ง1แล้วไปหาตัวสุดท้ายคือตัวมันเองแล้วค่อยๆไล่ไปเป็นคู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันคูณด้วยตัวมันเองเช่น6คูณ6ก็ใส่มันแค่ตัวเดียวก็พอ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนสุดที่รักจ๋า เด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  ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเราลากันประมาณนี้นะคะ โอเคปะ ทำไมมันเป็นหน้าใหญ่ล่ะ Oh my god <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย